วันนี้อากาศดีเด้ แต่ว่ายังติดลบอยู่ ลบประมาณหนึ่งลบสองนี่แหละ ติดติดลบบ่หลาย แต่ก็มีแดดถือว่าโอเค ไปเฮ็ดงานก็กลับบ้าน กลับบ้านไปเฮ็ดงานเท่านี้โอ้ย เป็นคนบ่มีเวียก สวัสดีสวีดัสค่ะย่างกลับบ้านอีกแล้วว่ามีเวียกเนาะ มีแต่ย่างกับย่าง เลิกงานอีกแล้วพี่พี่น้อง ตอนทำไม่เห็นนะเห็นตอนเลิก ดู เอ้ย สะดุดหิมะ นี่กับ นี่อีกแล้ว ทะเลกับหมองเก้ายังกับหมองเก้า น้ำทะเลกับเป็นแข็งคือเก่านี่ก็หิมะที่เขาดันออกจากทางเลยพี่น้องวันนี้อากาศดีเด้ แต่ว่ายังติดลบอยู่ ลบประมาณหนึ่งลบสองนี่แหละ ติดติดลบบ่หลาย แต่ก็มีแดดถือว่าโอเคนะจ๊ะเนาะ ฝุ่นฟังทำฝุ่นก็น้ำทะเล จะย้อนแสง น้ำทะเลกำลังจะแข็ง ย้อนแสงย้อนแสง ฝุ่นก็แข็งแล้วฝุ่น มีหยังเนาะ ป้าบ้านนอกก็ได้ ไปเฮ็ดงานก็กลับบ้าน กลับบ้านไปเฮ็ดงานเท่านี้โอ้ย เป็นคนบ่มีเวียก มีแต่งานกลับบ้าน เป็นคนบ่มีเวียกมาไม่เป็นไรเบิ่งแต่มุมเก่าๆนี่ล่ะเนี่ยแจเก่านี่ล่ะนี่ ทะเลก็ได้บ่พาไปหม้องอื่นจักเที่ยอดสาเบิ่งเอาเด้อแฟนคลับก็ได้เพิ่นผู้ใดมีน้ำแดงก็เอามาราดหิมะกินเด้อขาวอ่องตองงอนดีโอ้ยเย็นมือ ถอดถุงมือได้บ่หั่นกดหน้าจอ บางสั่นมันบ่ถอดถุงมือมันบ่อันนี้ มันบ่สัมผัสให้เนาะ ปวดมือแล้วนะคะพี่น้องพุ่นดอกไม้ก็โลนเนาะแนมไปทางใดก็ขาวอกโลกแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งเนาะถ้ามีหิมะหลายๆจั่งซี้ตอนกลางคืนมันสว่างดี ตอนกลางคืนมันก็จะหิมะมันสะท้อนเนาะมันก็จะสว่างแต่ถ้ายามใดมีฝนนี่ก็ มันก็จะมืดอึกคืนนะคะ อันนี้ก็มีหิมะก็สว่างหน่อยนึงตอนกลางคืนเห็นไหมเป็นตาแซ่บนะพี่น้องเนาะเบียร์วุ้นเนาะไม่ถึงเบียร์เบียร์วุ้นเนาะเห็นไหมกำลังเป็นน้ำแข็งกำลังเป็นวุ้นเลย <laughs> พอแต่หาแต่แนวอยากเฮ้ย ผมก็เป็นตา หิวข้าวคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเลิกงาน โอ้ยเฮ็ดงานปั่น ปั่นพ่อแม่ส่งมาให้ทุกข์ให้ยากพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดงานบ่ได้นั่งเลย งานหลายกว่าเก่าแต่ว่าคนเท่าเก่า เฮ้ย โอ้แดดบ่มีอยู่นี่ว่ะ แดดอยู่นี่บ่มีเพราะว่าพ้นหน่อยบัง อยู่พูนกลางเดินพ้นมีแดด ยามซัมเมอร์เพิ่นดอกค่อยงาม ถ้าหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ มองไปทางไหนก็จะโอกโลกนะคะ นี่หิมะ หิมะก็ที่เขาดันออกจากทางเนาะ ประมาณถึงแอวปลานี่แหละเนี่ย ต่ำกว่าแอวอยู่หน่อยนึง ถ้ามันเป็นเกาะจังซี่หิมะบ่ค่อยหลายเนาะเพราะว่ามันส่วนมากก็จะเป็นฝนเป็นหยัง แต่ถ้าไปถ้าเป็นฝั่งแผ่นดินนี่หิมะหลายอยู่ ท่วมหัวท่วมหางพุ่นละข้างทางนะ แต่แถวป่าอยู่นี่มันเป็นเกาะ ส่วนมากก็สิลมหลาย ลมหลายแล้วก็ ฝน หิมะมาน้อยนึงก็สิเป็นฝนนะจ๊ะเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิคิดว่าสิบ่ได้มาเห็นฮอดหิมะเนาะ เอ้ยลูกเจ้าให้ชาวนาคือเฮา ลูกตาสีตาสาได้มาเห็นหิมะเสยบัดนี้แหมโอ้ย เงือกเจ้าของอยู่ <laughs> เฮ้ย อืมฟังฟังทางนี้หลายเติบน้อยนึงหิมะ ถึงแอวอยู่ อันนี้ฮู้บ่นี่เขามีไว้เฮ็ดหยังพี่น้อง มันเป็นมันเป็นอัน reflect ด้วยขาวๆที่เขาแปะไว้อยู่นี่ เป็น reflect เขาเอาไว้ตอน แต่มันช่วงอากาศบ่ดีเขาจะมีปักสองข้างทางสิเนาะ เป็นระยะระยะไป เขาเอาไว้ตอนที่ อากาศมันไม่ดีมีหมอกมีอะไรเนาะ เวลา ขับรถไปถ้ามีหมอกเยอะๆนี่ เมตรสองเมตรก็มองไม่เห็นเลยพี่น้องเขาก็จะสังเกตเออแสง reflect เนาะ ถ้ารถมันแสงรถมันแสงหน้ารถมันจะสะท้อน ก็ขับ ชิดไปกับไอ้นี่ชิดไปกับหลักอันนี้ ยึดขวามือของ ของเราเนาะเวลาขับรถต้องยึดขวามือของเรา ไปซ้ายมือบ่ได้เด้สวนต่ำก็คันอื่น เพราะว่าที่นอร์เวย์จะขับรถฝั่งขวามือเนาะพี่น้อง มาฮอดหม่องเก่าละ ธงชาติไทยเห็นไหม <laughs> ที่ทำมาหากินของป้าเนี่ย รอหน้าฮ้อน รอหน้าฮ้อนมากก็ติได้ลากออกไป หม่องจอดนะเนาะ โอเคถึงบ้านแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่มาทนฟังเสียงคนจมเนอะ นะหน้าหน้าบ้าน หน้าบ้านป้าเพิ่งหิมะก็หลายเติบ ท่วมดอกมุงดอกไม้ว่าจิได้ ดอกทิวลิปกำลังจีอัน โผล่ ยอดขึ้นมาโผล่นอขึ้นมาหิมะมากบเกาะอีกแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วโอ้ย กำลังว่าจิลากับเบิ่งเนี่ยดอกไม้ข่อยเห็นแต่ยอดอีดีเลย โหนะ เกินเกินแอลอีกอันอยู่นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามมาจนจดจบคลิปด้วยค่ะเด้อ See you next clip นะคะ See you next video ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ